นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้ วันนี้เรามาเรียนวิชาเคมีใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้ครูนัด มาทำกิจกรรมการทดลองใช่ไหมคะ กิจกรรมการทดลองนะคะที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ อ่า เราจะทดลอง ก็คือการทำการไตเตรตสารนะคะ การไตเตรตสาร มีอุปกรณ์ในการทดลองยังไงนะคะ มันคืออะไรนะคะ การไตเตรตคืออะไรแล้วมีอุปกรณ์ในการทดลองยังไงนะคะ การไตเตรตคือ การเอาสารสองอย่างผสมกันใช่ไหมคะ อ่า จำที่เราเคยเรียนในเนื้อหามาแล้ว การไตเตรตคือการเอาสารสองอย่างผสมกัน สารสองอย่างนั้นก็คือสารที่เป็นกรดกับสารที่เป็น เบสใช่ไหมคะเอามาผสมกัน โดยสารตัวหนึ่งเราทราบความเข้มข้นและจะทราบปริมาณแล้ว เราเรียกว่าสารละลาย มาตรฐานใช่ไหมคะ ส่วนสารอีกตัวหนึ่งคือเรายังไม่ทราบความเข้มข้นเราอยากทราบ เราก็เลยเอามาทำปฏิกิริยากัน ซึ่งการทำปฏิกิริยากันถ้ามันเกิดการทำปฏิกิริยากันพอดีคำว่าพอดีก็คือกรดกับเบสมาเจอกันในปริมาณที่พอดีนะคะ ในปริมาณที่พอดี แล้วมันก็จะสิ้นสุดการเกิดปฏิกิริยานะคะ ซึ่งปฏิกิริยาของกรดนะคะกับเบสที่เอามาทำปฏิกิริยาพอดีกันแล้วเกิด การสิ้นสุดปฏิกิริยานะคะ เราเรียกปฏิกิริยานั้นว่าปฏิกิริยาการสะเทินใช่ไหมคะ อ่ะการไตเตรตหรือปฏิกิริยาการสะเทินนะคะ ที่เราเรียนไปแล้วมีการไตเตรตกรด แก่กับเบสแก่จุดสะเทินคือจุด พี เอช เท่ากับ
เจ็ด
เจ็ดใช่ไหมคะ การไตเตรตกรดแก่กับเบส อ่อนจุดสะเทิน พี เอช จะ
น้อยกว่าเจ็ด
น้อยกว่าเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดเป็นกรดหรือเป็นเบส
เป็นกรด
เป็นกรดก็คือมันไปอยู่ในฝั่งที่
กรดแก่
แก่ใช่ไหมคะ ถ้าเอากรดอ่อนบวกเบสแก่ จุดสมมูลจะอยู่ที่
มากกว่าเจ็ด
มากกว่าเจ็ดก็คือไปอยู่ในฝั่งที่แก่คือเป็นเบสแก่ อันนี้จำได้ใช่ไหมคะ เราเรียนออนไลน์ครูจำได้อยู่ ทีนี้จุดสะเทินเรารู้แล้วว่าจุดสะเทินมันควรจะเป็นอยู่ที่ พี เอช เท่าไหร่ เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้เกิดจาก indicate พี เอช เท่ากับ
เจ็ด
เจ็ดใช่ไหมคะ การไตเตรตกรดแก่กับเบส อ่อนจุดสะเทิน พี เอช จะ
น้อยกว่าเจ็ด
น้อยกว่าเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดเป็นกรดหรือเป็นเบส
เป็นกรด
เป็นกรดก็คือมันไปอยู่ในฝั่ง ที่
กดแก่
แก่ใช่ไหมคะ ถ้าเอากรดอ่อนบวกเบสแก่ จุดสมมูลจะอยู่ที่
มากกว่าเจ็ด
มากกว่าเจ็ดก็คือไปอยู่ในฝั่งที่แก่คือเป็นเบสแก่อันนี้จำได้ใช่ไหมคะทีนี้จุดสะเทินเรารู้แล้วว่าจุดสะเทินมันควรจะเป็นอยู่ที่ พี เอช เท่าไหร่ เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะจุดนี้เกิดจาก indicator เอาสารมาเทขวดอะไรคะ ขวดวัดปริมาตรเอาไว้ในการเตรียมสารก่อนที่จะทำการทดลองใช่ไหมคะ ครูเอามาเทให้อันนี้ เรียกว่า อ่าอันนี้เรียกว่า ปิเปตใช่ไหมคะปิเปตจะต้องมี ลูกยางเป็นอุปกรณ์ควบคู่กันใช่ไหมใช้ยังไงเคยใช้หรือยัง เคยแล้วเอาบีบใช่ไหมบีบแล้วก็เอาเนี้ยเข้าไปในก้นมัน แล้วก็ดูดสารขึ้น แล้วก็เอามือนี้ปิดไว้ดูดขึ้นมาเท่าไหร่ดูดขึ้นมามากกว่าสิ่งที่เราต้องการ ปิดไว้แล้วก็ ค่อยๆปล่อยมันลงไปให้เหลืออยู่ตรงที่เราต้องการนะคะแล้วก็ไปปล่อยในในขวดของเราถ้าปล่อยแล้วมันมี น้ำเหลืออยู่ตรงนี้ไม่ต้องเป่านะคะไม่ต้องเอาปากเป่าให้เอาตัวเนี้ยแตะที่ข้างขวดมันก็จะออกไปเองนะคะ ทีนี้สองอันนี้เหมือนกันไหม เนี่ยอันที่หนึ่งกับอันที่สอง ปิเปตเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ปิเปตอันที่หนึ่งบอกปริมาตรเดียวคืออยู่ตรงนี้แต่ปิเปตอันที่สองบอกหลายปริมาตรนะคะครูบอกไปแล้วว่าตัวที่ให้ความแม่นยำมากกว่าก็คือตัวนี้ นะคะเพราะว่ามันมีขีดบอกอันเดียวนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวที่สองนะคะ ต่อไปอันนี้เรียกว่า
ขวดลูกชมพู่
ขวดลูกชมพู่นะคะอยู่ในตะกร้ามีแล้วเราจะใช้สามขวดนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่าบิวเลต บิวเลตนะคะ ซึ่งอยู่ในตะกร้าของเราบิวเลตครูแนะนำวิธีการใช้แล้วนะคะให้ตรวจที่ก๊อกนี้ก่อนให้เรียบร้อยว่ามันปิดอยู่ไหมก่อนที่จะเทสารลงไปนะคะซึ่งวันนี้สารละลายมาตรฐานที่ทราบความเข้มข้นแล้วที่เราจะทดลองคืออะไรคะ ที่ทราบความเข้มข้นแล้วคือ โซเดียม ไฮดรอกไซด์ใช่ไหมคะโซเดียมไฮดรอกไซด์ให้มาแล้วอยู่ในบีกเกอร์ในตะกร้านะคะ อยู่ในบีกเกอร์ในตะกร้านะคะส่วนสารละลายตัวอย่างที่ยังไม่ทราบความเข้มข้นแล้วยังต้องการทราบแล้วจะเอามาทดลองจะอยู่ด้านหลังนะคะ ทีนี้ เรามาเซตอุปกรณ์นะคะในการเซตอุปกรณ์ของเรา ในการ เซตอุปกรณ์ของเรานะคะ ตัวที่ทราบความเข้มข้นแล้วใส่ไว้ที่ไหนคะสารละลายมาตรฐานที่ทราบความเข้มข้นแล้วใส่ไว้ อ่าด้านบนใน บิวเลตใช่ไหมคะแสดงว่าในนี้ใส่อะไรไว้คะ โซเดียม ไฮดรอกไซด์ใส่ไว้ในนี้ใส่ไว้จน เต็มก็คือขีดเลขศูนย์ ปิดก๊อกเรียบร้อยเทลงไป แล้วระดับสายตาเราต้องอยู่ที่เลขศูนย์พอได้สารละลายมาตรฐานเรียบร้อยแล้วในนี้ ให้ไปปีเปตนะคะ เอาสารละลายที่ยังไม่ทราบความเข้มข้นมาเพื่อที่จะให้ทราบความเข้มข้น ไปปีเปตที่ด้านหลังใส่ใน ขวดลูกกรวยจำนวน สามขวดใช่ไหมคะเอามาทั้งสามขวดทีนี้ เราก็จะเอาสองอันนี้ผสมกัน แล้วรู้จุดสมมูลของมัน แล้วเอาผสมกันรู้จุดสมมูลของกันของมันแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงว่ามันผสมกันเรียบร้อยได้ค่าที่จุดสมมูลแล้ว เราต้องหยดอะไรลงไปคะ indicator ทีนี้เรามี indicator ที่ให้เลือกอยู่สามตัวคือ methyl red bromothymol blue แล้วก็ฟีนอฟทาลีนนะคะ วันนี้ครูจะให้เลือกจำนวน สองตัว อยู่สองชนิดคือฟีนอฟทาลีนกับ methyl red ใช่ไหมคะ methyl red มีสีออกส้มๆถ้าเราไตเตรตแล้ว ถ้าเราไตเตรตแล้วมันจะเป็นสีอะไรคะ มันจะเป็นสีอะไร จากสีส้มๆกลายเป็นสีอะไรคะในกราฟ สีเหลืองนะคะแถบของมันคือสีเหลือง จากสีส้มๆกลายเป็นสีเหลือง ดังนั้นใครที่ ใช้ methyl red ก็จะสังเกตว่ามันเป็นสีเหลืองแล้วเราก็จะหยุด ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งคือ ฟีนอฟทาลีน ฟีนอฟทาลีนจากไม่มีสีกลายเป็นสีอะไรคะ
ชมพูอ่อน
อ่าสีชมพูอ่อนนะคะต้องอ่อนจริงๆนะถ้าเข้มขึ้นมามันจะห่างจากจุดสมมูลไหมคะ มันจะห่างเพราะว่าจุดสมมูลเราคือ พี เอช เจ็ด ใช่ไหมมันเป็นกรดแก่กับเบสแก่ใช่ไหมคะมันก็จะห่างมากเกินไปดังนั้น เราจึงต้องใช้ ชมพูอ่อนๆครูจึงบอกว่าอ่อนที่สุดจะสวยที่สุด ทำเลยของตัวเอง เนี่ยประมาณนี้หนูควบคุมมันให้ได้ เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะไปเอาค่ะถ้าสมมติอย่างนี้ นะคะ ถ้ามันยังเหลือเนี่ยเห็นไหมให้แตะข้างขวดอย่างเงี้ยมันก็จะออกของมันเอง
กูเฮาหยังวะ
เห็นไหม
ก้มสูกับก้มกูเอาหยังวะ
อ่ะ
อะไรเรียนเรียนนี่แหละ มันต้องใส่
เดี๋ยว
มันต้อง
จุ่มลงไป
สิใส่หนี
จุ่มจุ่มอันนี้ก่อน แล้วก็ใส่ แล้วก็ปล่อย
ใส่อย่างนั้นเลย อ่ะมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เอาให้ให้มันขึ้นไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวให้มันขึ้นไปแล้วเราค่อยปล่อยมันออกก็ได้ อันนี้ยกขึ้นนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันไม่ไหลค่ะ
เทไปเลย
เทจนเต็มนี้ค่ะ อ่าเทลงไปจนเต็มนี้เลยค่ะ ดูนะคะถ้าสมมติว่าไอ้ตัวกรวยเนี่ยไม่ยกขึ้นมันจะไม่ไหลนะคะ
อุ้ยสวย
ค่อยๆปล่อยมันจะประมาณที่สิบนะคะมันจึงจะเปลี่ยนสี มันมันยังไม่ลงง่ายๆหรอกลูก
แล้วผมต้องยืนขึ้นดูไหม
ไม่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 หนูไม่ต้องไปเกี่ยวกับมันข้างบนหนูดูแค่สี หนูหมุนถ้ามันตรงอย่างเงี้ยก็คือมัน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 ไหลแล้วแต่ถ้ามันไม่ตรงคือมันไม่ไหล
มันโยกโยก
อ่าหมุนไปให้มันตรง มันยังไม่ไหล ให้มันไหลก่อน เขย่าจนกว่ามันจะไม่จางหายนะคะ หยดลงไปเรื่อยๆ
ปวดแขนแถววันนี้
ใช้อะไร
สีแดง เฮ้ยอะไรไม่เรียก โบว่าพ่อแม่คนละสาร
สีทอง
ปิดดิปิดดิ
ตอนใส่แล้วมันเป็นสีอะไรคะตอนแรกเป็นสีนี้ไหม
พอแล้ว
อ่ามันเปลี่ยนหรือยังลูกมันเปลี่ยนแล้วนั่นน่ะ
เอานะนี่เอาเริ่มต้นมาลบ
จับมาจากนั้น
ปากกาปากกา
A C A V A เท่ากับ B C B V B กฎที่เราใช้ในที่นี้คือกรดไฮโดรคลอริก ไฮโดรคลอริกมีตัว H ตัว H คือตัว A ใช่ไหมคะ มีตัว H เท่าไหร่คะ อ่าแสดงว่า A เราคือหนึ่งใช่ไหม C A ล่ะคะ C A เราทราบหรือยังความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก ทราบหรือยังคะ ยังเราต้องการหาใช่ไหม ต่อไป V A ล่ะคะ V A คือปริมาตรของไฮโดรคลอริกที่เราใส่ลงไปในขวดลูกกรวยเท่าไหร่ อ่าสิบ มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ อ่าต่อไป B นะคะ B เราใช้ เราใช้เบสอะไรคะ B ไฮเอโซเดียมไฮดรอกไซด์ B ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์มีกี่ตัว มีกี่ตัวคะ มีตัวเดียว อ่าคือเลขหนึ่ง ซี บี ซี บี คือความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์เราใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ใช่ไหมคะ วี บี วี บี เมื่อกี้นี้เราทดลอง วี บี เท่าไหร่ เราได้กี่ตัวคะ เราทำการทดลองกี่ซ้ำ สามซ้ำ ดังนั้นเราต้องเอาผลการทดลองทั้งสามซ้ำนี้มาบวกกันแล้วหารสาม เราจะได้ค่าเฉลี่ยออกมา
อันที่มันเป็นปริมาณที่ใช้
ใช่ก็คือ วี บี อ่า ปริมาณที่ใช้ก็คือ วี บี นันพัฒน์กลุ่มนันพัฒน์ได้เท่าไหร่คะครั้งที่หนึ่ง
สิบจุดสี่ค่ะ
สิบจุดสี่ ครั้งที่สอง
สิบเอ็ดจุดหกค่ะ
สิบเอ็ดจุดหก ครั้งที่สาม
สิบเอ็ดจุดหนึ่งค่ะ
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บวกกันให้เท่ากับเท่าไหร่
ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง
อ่าบวกกัน
สามสิบสามจุดหนึ่ง
สามสิบสามจุดหนึ่ง หารเท่าไหร่คะถึงจะได้ค่าเฉลี่ย
สามค่ะ
เท่ากับ
สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม
สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ดังนั้น วี บี ตรงนี้ของนันพัฒน์ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณ ซี เอ คูณ วี เอ ก็คือ สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม ย้ายข้างหา ย้ายข้างหา วี ซี เอ อ่ะผลการทดลองนะคะ จากการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ indicator ที่ใช้เราใช้อยู่กี่ตัวคะ สองตัวคือฟีนอลฟทาลีนกับ เมทิล เมทิล orange ใช่ไหมคะ methyl red ใช่ไหม เราใช้สองตัวใช่ไหมคะ อันนี้จะไม่มีสีกลายเป็นสีชมพูเป็นสีม่วงใช่ไหม อันนี้จากสีส้มกลายเป็นสี จากสีชมพูกลายเป็นสี สีเหลืองนะคะ ทีนี้ครูถามแต่ละกลุ่มนะคะ ซึ่งกลุ่มที่ใช้ indicator คนละสีกัน คนละตัวกันนะคะ กลุ่มฟีนอลฟทาลีนค่ะ ฟีนอลฟทาลีนค่าเฉลี่ยที่ใช้ของโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ ค่าเฉลี่ยของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราใช้ โซเดียมไฮดรอกไซด์ปริมาณของโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ สิบจุดเก้าเจ็ด กลุ่มไหนใช้ฟีนอฟทาลีนเหมือนกันเท่าไหร่คะ สิบสอง จุดสี่ทางนั้นใช้เท่าไหร่ สิบสองจุดหนึ่ง อ่าสิบสองจุดหนึ่งนะคะทีนี้คำนวณหาความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกฟีนอฟทาลีนได้เท่าไหร่คะ ความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกคำนวณแล้ว ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้าหกอันนี้ได้ ทีนี้ สรุปผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง หรือยัง เดาเอาอาจุดประสงค์การทดลองเราคืออะไรคะ ไทเทรตกรดเบสโดยใช้ indicator เลือกใช้ indicator ได้หรือยังคะตอนนี้ เลือกได้แล้วก็คือค่า pH ที่ใกล้เคียงกับจุดสมมูลใช่ไหมคะ แล้ว นอกจากค่า pH ที่ใกล้เคียงกับจุดสมมูลแล้วความแม่นยำของผู้ไทเทรตด้วยใช่ไหมคะในการเลือกใช้ต่อไปเปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรคะ เปรียบเทียบ จุดยุติกับ จุดยุติของ indicator แต่ละชนิดได้เปรียบเทียบไหมคะ เปรียบเทียบแล้วแต่ละกลุ่มใช่ไหม ต่อไปอันที่สามอธิบาย การเลือก indicator ที่ใกล้เคียงกับจุดยุติและจุดสมมูลนะคะ สรุปได้ว่ายังไง เราจะเลือกใช้อันไหนคะ indicator เลือกยังไง เลือกยังไงคมทัศน์ เลือกใช้ indicator ที่มี ค่า pH ที่ใกล้เคียงกับ จุดสมมูลมากที่สุดการเปลี่ยนสีของสารที่ใกล้เคียงกับจุดสมมูลมากที่สุดใช่ไหมคะ ในการทดลองนะคะ อ่ามีปัญหาอะไรสงสัยจะถามไหมคะ มีปัญหาสงสัยอะไรจะถามไหม ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทดลองคืออะไร ของแต่ละกลุ่มอ่ะเกิดปัญหาขึ้นหนึ่งปัญหาวันนี้คืออะไรคะ หนึ่งวันนี้คือฟังที่ครูอธิบายวิธีการทดลองก่อนไหม ฟังแต่ว่า เข้าใจไหมคะ ยังไม่เข้าใจแล้วยกมือถามไหม ไม่นี่คือปัญหาในการทำแบบวันนี้ ถ้าไม่เข้าใจแต่ละขั้นตอนให้ยกมือขึ้นถามแล้วครูจะได้อธิบายให้ฟังสองปัญหา ที่พบอีกกลุ่มนี้ทดลองครั้งแรกแล้วมันได้ผ ไหม ไม่เพราะอะไร ไม่ได้ใส่ indicator ลืมใส่ indicator หยดลงไปจนถึงยี่สิบ สามสิบแล้วก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ ก็เลยรู้ตัวทันก็เลยไปทำใหม่ อ่านั่นคือแก้ปัญหายังไงคะ เออต่อไปต้องรอบคอบกว่านี้ใช่ไหม รอบคอบกว่านี้เราจะได้ไม่ต้องทำใหม่นะคะ มีปัญหาอะไรอีกไหมฝั่งนี้ ไม่มีช่วยกันทำกิจกรรมกลุ่มได้ดีไหม ดีนะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่าการทำกิจกรรมในห้องแลบทุกครั้งหนึ่งต้องทำยังไง ฟังและอ่านวิธีทำให้เข้าใจใช่ไหมคะ สองต้องมีความ รอบคอบในการทำกิจกรรมนะคะ